ครับขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับเช้าวันใหม่ที่เราได้มีโอกาสมาเฝ้าเดี่ยวและนมัสการพระเจ้าด้วยกันอีกเช้าวันหนึ่งนะครับในเช้าวันนี้นะครับเราจะ มาเฝ้าเดี่ยวด้วยกันนะครับในปฐมกาลบทที่ สี่สิบสี่ ข้อที่ สิบสี่ถึงสามสิบสี่ นะครับ
ส่วนยูดาห์กับพวกพี่น้องก็มาบ้านโยเซฟท่านยังอยู่ที่นั่นพวกเขาก้มลงถึงดินคำนับต่อหน้าท่านโยเซฟจึงถามพวกเขาว่าพวกเจ้าทำอะไรนี่พวกเจ้าไม่รู้หรือว่าคนอย่างเราทำนายได้จริงๆยูดาห์ตอบว่าข้าพเจ้าทั้งหลายจะตอบอย่างไรกับนายข้าพเจ้าจะพูดอย่างไรหรือจะแก้ตัวอย่างไรได้พระเจ้าทรงพบบาปผิดของพวกผู้รับใช้ของท่านแล้วนี่แน่พวกข้าพเจ้ายอมเป็นทาสของท่านทั้งข้าพเจ้าทั้งหลายกับคนที่เขาพบจอกอยู่ในมือนั้นด้วยแต่โยเซฟตอบว่าข้าจะไม่ทำดังนั้นเฉพาะคนที่เขาพบจอกในมือนั้นจะเป็นทาสของเราส่วนพวกเจ้าจงกลับไปหาบิดาของพวกเจ้าโดยสันติ ยูดาห์วิงวอนขอให้ปล่อยเบนยามิน ยูดาห์จึงเข้าไปใกล้โยเซฟเรียนว่านายขอรับข้าพเจ้าผู้รับใช้ของท่านขอกราบเรียนท่านสักคำหนึ่งขอท่านอย่าได้ถือโกรธข้าพเจ้าผู้รับใช้ของท่านเลยเพราะท่านก็เป็นเหมือนฟาโรห์ท่านถามข้าพเจ้าทั้งหลายผู้รับใช้ของท่านว่าพวกเจ้ายังมีบิดาหรือน้องชายอยู่หรือพวกข้าพเจ้าตอบนายว่าข้าพเจ้าทั้งหลายมีบิดาที่ชราแล้วมีบุตรคนหนึ่งเกิดเมื่อบิดาชราเป็นน้องเล็กพี่ชายของเด็กนั้นก็ตายเสียแล้วบุตรของมารดานั้นยังอยู่แต่คนนี้คนเดียวบิดารักเด็กคนนี้มากแล้วท่านสั่งข้าพเจ้าทั้งหลายผู้รับใช้ของท่านว่าพาน้องคนนั้นมาที่นี่ให้เราดูข้าพเจ้าทั้งหลายเรียนนายว่า เด็กหนุ่มคนนี้จะพรากจากบิดาไม่ได้ถ้าจากบิดาไปบิดาจะตายท่านบอกข้าพเจ้าทั้งหลายผู้รับใช้ของท่านว่าถ้าเจ้าทั้งหลายไม่พาน้องสุดท้องมาด้วยกันจะไม่เห็นหน้าเราอีกเลยเมื่อข้าพเจ้าไปหาบิดาผู้รับใช้ของท่านแล้วข้าพเจ้าทั้งหลายก็นำถ้อยคำของนายท่านไปเล่าให้บิดาฟัง ต่อมาบิดาสั่งข้าพเจ้าทั้งหลายว่าพวกเจ้า จงกลับไปซื้ออาหารสักหน่อยมาให้พวกเราข้าพเจ้าทั้งหลายว่าเราลงไปไม่ได้ถ้าน้องสุดท้องไปด้วยเราจึงจะลงไปเพราะเราจะเห็นหน้าท่านนั้นไม่ได้เว้นแต่น้องสุดท้องอยู่กับเราบิดาผู้รับใช้ของท่านจึงบอกข้าพเจ้าทั้งหลายว่าพวกเจ้ารู้ว่าภรรยาของเราให้บุตรเราสองคนบุตรคนหนึ่งก็จากเราไปแล้วเราแน่ใจว่า สัตว์ร้ายฉีกเขาเป็นชิ้นๆเราไม่ได้เห็นบุตรนั้นจนบัดนี้ถ้าพวกเจ้าเอาเด็กคนนี้ไปจากเราด้วยและเขาเป็นอันตรายขึ้นมาพวกเจ้าก็จะทำให้เราซึ่งมีผมงอกลงสู่แดนคนตายด้วยความโศกเศร้าดังนั้นถ้าข้าพเจ้ากลับไปหาบิดาผู้รับใช้ของท่านและเด็กหนุ่มนั้นไม่อยู่กับพวกเราเมื่อบิดาเห็นเด็กนั้นไม่อยู่กับพวกข้าพเจ้าบิดาก็จะตาย เพราะชีวิตของท่านติดอยู่กับชีวิตของเด็กผู้รับใช้ของท่านจะเป็นเหตุให้บิดาผู้รับใช้ของท่านผู้มีผมงอกลงสู่แดนคนตายด้วยความโศกเศร้าข้าพเจ้าผู้รับใช้ของท่านรับประกันน้องไว้ต่อบิดาว่าถ้าข้าพเจ้าไม่พาน้องกลับมาข้าพเจ้าจะรับผิดต่อบิดาตลอดชีวิตเพราะฉะนั้นขอโปรดให้ข้าพเจ้าผู้รับใช้ของท่านอยู่แทนน้องโดยเป็นทาสของนายของข้าพเจ้าและให้น้องกลับขึ้นไปกับพวกพี่เถิดถ้าน้องไม่ได้อยู่กับข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะกลับไปหาบิดาได้อย่างไรน่ากลัวว่าจะเห็นเหตุร้ายเกิดขึ้นแก่บิดาของข้าพ
เช้าวันนี้นะครับ เราจะมาเฝ้าเดี่ยวด้วยกันในหัวข้อว่า หัวใจที่เปลี่ยนใหม่ก็ในพระธรรมตอนที่เราได้อ่านไปนะครับโยเซฟก็ได้ทดสอบนิสัยของพี่ชายและความซื่อสัตย์ ต่อน้องของเขานะครับ โดยการนำถ้วยของโตนะครับไปใส่ไว้ในถุงข้าวของเบยามีและกล่าวโทษพวกพี่ชาย แล้วโยเซฟนะครับก็บอกกับเบยามีว่าเขาต้องอยู่เป็นทาสในอียิปต์ ส่วนพี่ชายที่เหลือนะครับสามารถกลับไปที่คานาอา ไปหาบิดาได้ อย่างไรก็ตามนะครับยูดาห์ที่มีหัวใจที่เปลี่ยนใหม่แล้ว ก็ได้เสนอตัวที่จะเป็นทาสรับใช้แทนเบยามี เพราะว่าเขาได้ให้ รับประกันกับพ่อของเขาว่าเขาจะนำเบยามีกลับไปให้ได้แต่ถ้าหากว่า เขาไม่สามารถที่จะนำเบยามีกลับไปได้เขาจะเป็นคนรับผิดชอบเอง เพราะฉะนั้นหัวข้อในการเฝ้าเดี่ยววันนี้จึงเป็นเรื่องหัวใจที่เปลี่ยนใหม่ของยูดาห์นะครับยูดาห์นะครับมีหัวใจที่เปลี่ยนใหม่สองประการด้วยกันนะครับ ประการที่หนึ่งก็คือ เปลี่ยนเป็นคนที่รักษาคำพูด ก่อนหน้านี้นะครับในบทที่สามสิบแปดพระคัมภีร์ได้พูดถึงเรื่องราวของยูดาห์กับทามา และพระคัมภีร์นะครับเขียนว่า ยูดาห์ไม่ได้รักษาคำพูด หรือคำสัญญาที่ให้กับทามา เพราะเพราะว่ายูดาห์นะครับบอกว่าถ้าเชลาโตขึ้นเขาจะยกเชลาให้กับทามา ให้ทำหน้าที่สืบทอดเชื้อสายของพี่ชายที่ตายแล้ว แต่ว่าเวลาผ่านไปนะครับแม้เชลาจะโตขึ้น ยูดาห์ก็ไม่ได้ยกเชลาให้กับทามาตามที่สัญญาไว้อย่างไรก็ตามนะครับกลับมาที่ปัจจุบันในเวลานี้ ยูดาห์ไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปนะครับเพราะว่าเขาได้รับการเปลี่ยนหัวใจใหม่แล้ว เขากลายเป็นคนที่รักษาคำพูดและมีความน่าเชื่อถือมากขึ้น เมื่อโยเซฟนะครับบอกว่าถ้าจะมาซื้อข้าวรอบสองที่อียิปต์ พวกเขาจะต้องพาน้องสุดท้องมาด้วยและพวกพี่ชายนะครับก็ตอบตกลงและเมื่อพวกเขากลับไปที่คานาอานและเวลาต่อมานะครับเมื่อพวกเขากินข้าวใกล้จะหมดยาโคบก็ให้พวกเขามาที่อียิปต์อีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะซื้อข้าวแต่ยูดาห์นะครับ เขากล่าวยืนหยัด หนักแน่ว่าเขาจะไม่กลับไปที่อียิปต์เด็ดขาดถ้าเบยามีนไม่ไปด้วย เพราะว่าเขานะครับให้คำมั่นสัญญากับโยเซฟไว้แล้วว่าถ้าจะมาอีกรอบจะพาเบยามีนมาด้วย ในบทที่ สี่สิบสาม นะครับ ข้อที่สาม ข้อที่ห้านะครับ เขียนว่า แต่ยูดาห์ตอบบิดาว่า ท่านกำชับพวกเราอย่าเด็ดขาดว่า ถ้าไม่ได้น้องชายมาด้วย พวกเจ้าจะไม่เห็นหน้าเราอีก ถ้าพ่อใช้ให้น้องลงไปกับพวกลูก ลูกจะลงไปซื้ออาหารให้พ่อ แต่ถ้าหากพ่อไม่ให้น้องลงไป พวกลูกจะไม่ไป เพราะเจ้านายท่านบัญชาพวกลูกว่า พวกเจ้าจะไม่เห็นหน้าเราอีก ถ้าน้องไม่ได้มาด้วย ดังนั้นเพื่อรักษาคำสัญญากับโยเซฟนะครับ ยูดาห์จึงเกลี้ยกล่อมให้ยาโคบบิดานะครับ อนุญาตให้เบนยามินไปกับพวกเขา ไม่อย่างนั้นนะครับ เขาก็จะไม่ลงไปอียิปต์เด็ดขาดต่อให้ต้องอดตายก็ตามนะครับ และยูดาห์นะครับ ก็ให้คำมั่นสัญญากับยาโคบอีกว่า ถ้าเขาไม่สามารถที่จะพาเบนยามินกลับมาได้ เขาจะเป็นคนรับผิดชอบ ดังนั้นกลับมาในปัจจุบันนะครับ เมื่อโยเซฟบอกว่าเบนยามินต้องอยู่เป็นทาสในอียิปต์ ยูดาห์ก็ได้ทำตามสัญญาที่ให้กับบิดาก็คือเขาเสนอตัวเองเป็นทาสแทนเบนยามิน เขาไม่ได้เหมือนกับเมื่อก่อนนะครับ เขากลายเป็นคนที่รักษาคำพูดคำสัญญา ในข้อที่ สามสิบสอง สามสิบสาม นะครับ ของวันนี้บอกว่าข้าพเจ้าผู้รับใช้ของท่านรับประกันน้องไว้ต่อบิดาว่า ถ้าข้าพเจ้าไม่พาน้องกลับมา ข้าพเจ้าจะรับผิดต่อบิดาตลอดชีวิต เพราะฉะนั้นขอโปรดให้ข้าพเจ้าผู้รับใช้ของท่านอยู่แทนน้อง โดยเป็นทาสของนายของข้าพเจ้า และให้น้องกลับขึ้นไปกับพวกพี่เถิด จะเห็นได้ว่านะครับ ยูดาห์ไม่เหมือนกับเมื่อก่อนแล้ว เขาเมื่อก่อนที่เป็นคนไม่รับสัญญา แต่ในเวลานี้นะครับ เขาเปลี่ยนเป็นคนใหม่ และทำตามในสิ่งที่พูด และเป็นคนที่หนักแน่กับสิ่งที่เขาพูดมากขึ้น เราเองก็เช่นกันนะครับ ขอให้เราเป็นคนที่รักษาคำพูดของเรา ขอให้เรามีจิตใจที่แน่วแน่ทำในสิ่งที่เราได้พูดไว้ เหมือนกับยูดาห์ในเวลานี้นะครับ ไม่ใช่ยูดาห์คนเก่า หัวใจที่เปลี่ยนใหม่ของยูดาห์ประการที่สองนะครับ ก็คือเขามีหัวใจเป็นห่วงครอบครัวมากขึ้น มีหัวใจเป็นห่วงครอบครัวมากขึ้น ก่อนหน้านี้ในบทที่ สามสิบเจ็ด นะครับ พระคัมภีร์เขียนว่ายูดาห์ไม่มีความห่วงใยคนในครอบครัวเลย เขานะครับเป็นคนนำเสนอให้ขายโยเซฟไปเป็นทาส เขาไม่เคยห่วงใยโยเซฟเลยนะครับว่าเมื่อโยเซฟกลายเป็นทาสโยเซฟต้องทำงานหนักแค่ไหน จะถูกทำร้ายร่างกายหรือเปล่า หรือว่าต้องเจอกับสิ่งร้ายความทุกข์ยากลำบากแค่ไหน เขาไม่เคยเป็นห่วงโยเซฟเลย และเขานะครับไม่ได้เป็นห่วงความรู้สึกของยาโคบด้วยว่ายาโคบจะรู้สึกอย่างไร ถ้ารู้ว่าต้องเสียโยเซฟไป พวกเขานะครับกลับไปโกหกโยเซฟว่าถูกสัตว์ฆ่าตาย และยาโคบเออพวกเขานะครับกลับไปโกหกยาโคบว่าโยเซฟถูกสัตว์ฆ่าตาย และยาโคบนะครับก็รู้สึกเสียใจและทุกข์ใจไปอย่างมากกับเรื่องโกหกของเขา อย่างไรก็ตามนะครับในเวลานี้ยูดาห์ก็ไม่ใช่คนเดิมที่เห็นแก่ตัวอีกต่อไป เพราะว่าเขามีความรู้สึกห่วงใยคนในครอบครัวมากขึ้น เขานะครับเป็นห่วงเบยามีนในการตกเป็นทาสจึงได้เสนอตัวเอง เพื่อเป็นทาสแทนและเขาเองก็เป็นห่วงสุขภาพของยาโคบบิดาของโตด้วยว่าจะเกิดสิ่งร้ายคือกับยาโคบได้ถ้ายาโคบไม่ได้เจอเบยามีนในการกลับไป ในข้อที่สามสิบเอ็ดนะครับยูดาห์พูดว่า เมื่อบิดาเห็นเด็กนั้นไม่อยู่ กับพวกข้าพเจ้าบิดาก็จะตายเพราะชีวิตของท่านติดอยู่กับเด็ก ติดอยู่กับชีวิตของเด็กผู้รับใช้ของท่านจะเป็นเหตุให้บิดาผู้รับใช้ของท่าน ผู้มีผมหงอกลงสู่แดนคนตายด้วยความโศกเศร้า และในข้อที่สามสิบสี่นะครับยูดาห์ก็พูดอีกว่า ถ้าน้อท่านน้อไม่ได้อยู่กับข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะกลับไปหาบิดาได้อย่างไร น่ากลัวว่าจะเป็นเหตุร้ายเกิดขึ้นแก่บิดาของข้าพเจ้า จะเห็นได้ว่าในเวลานี้นะครับยูดาห์ห่วงใยคนในครอบครัวมากกว่าตัวเองเขานะครับยินดีจะเป็นทาสแทนเบยามีเพื่อให้เบยามีกลับไปหาบิดาและเพื่อไม่ให้เหตุร้ายนะครับเกิดขึ้นกับบิดาของเขาเพราะความทุกข์ใจ เขานะครับได้เรียนรู้จากความผิดพลาดของเขาก่อนหน้านี้ ที่ทำให้บิดาทุกข์ใจจนอยู่กับความโศกเศร้าเพราะการขายโยเซฟนะครับแต่ว่าครั้งนี้เขา เขาไม่อยากให้บิดาต้องทุกข์ใจเพราะเรื่องของเบยามีนอีก ดังนั้นเขา มีความห่วงใยความรู้สึกของยาโคบมากขึ้นนะครับเขาไม่ได้เอาแต่ใจตัวเองอีกต่อไป พี่น้องครับจะเห็นได้ว่าพระธรรมตอนนี้นะครับยูดาห์ก็มีหัวใจที่ได้รับการเปลี่ยนใหม่แล้ว เพราะว่าเขานะครับกลายเป็นคนที่รักษาสัญญาและมีความห่วงใยคนในครอบครัวมากขึ้น เรื่องนี้นะครับก็สอนเราว่าพระเจ้านะครับสามารถเปลี่ยนแปลงคนเราได้เสมอ ต่อให้มนุษย์จะเป็นคนบาปหรือทำเลวแค่ไหนก็ตามพระเจ้าก็สามารถเปลี่ยนแปลงเขาให้กลายเป็นอีกคนหนึ่งได้ และในเช้าวันนี้นะครับถ้ามีสิ่งใดที่เราควรได้รับการเปลี่ยนใหม่ ขอให้เรานะครับที่จะอธิษฐานทูลขอจากพระเจ้าให้พระเจ้าเปลี่ยนแปลงเราใหม่ และขอพระเจ้านะครับที่จะประทานหัวใจ ที่เปลี่ยนใหม่เหมือนกับยูดาห์หมายถึงมีหัวใจที่ดีขึ้นมีชีวิตที่ดีขึ้นมีอุปนิสัยที่ดีขึ้น หลายๆครั้งนะครับเราพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงด้วยตัวเองแต่ว่าเราเป็นมนุษย์เราอ่อนแอมันยากมากที่เราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้แต่พระเจ้าเป็นผู้สร้างเรานะครับพระองค์สามารถเปลี่ยนแปลงเราได้ เหมือนกับช่างปั้นหม้อนะครับหม้อ เขาถูกปั้นแบบไหนเขาก็จะมีลายแบบนั้นต่อให้หม้อพยายามที่จะมีลวดลาย ที่ดินแต่ว่าหม้อไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้แต่ช่างปั้นหม้อนะครับสามารถเพิ่มเติมลวดลายที่งดงามให้กับหม้อได้เช่นเดียวกันนะครับหลายๆครั้งเราอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองแต่เราทำไม่ได้แต่พระเจ้าผู้ที่สร้างเราสามารถเพิ่มเติมสิ่งใหม่ๆให้กับเราได้ในชีวิตของเราให้มีอุปนิสัยที่ดีขึ้นได้ดังนั้นนะครับขอให้เราเชื่อวางใจในพระเจ้านะครับให้พระเจ้า เปลี่ยนแปลงหัวใจใหม่ให้กับเราหัวใจที่ดีขึ้นเหมาะสมกับผู้รับใช้ของพระเจ้านะครับและสุดท้ายนี้ขอพระเจ้าที่จะอวยพระพรพวกเราทุกคนนะครับ